ตอนที่ 113 เรื่องที่ 9 นายพรานสุนัขชื่อโกกะ ว่าด้วยบาปและบุญว่าไว้ดังนี้ นายพรานสุนัขชื่อโกกะว่าไว้ดังนี้ พระศาสดาเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวัน ทรงปรารภนายพรานสุนัขชื่อโกกะ ตรัสพระธรรมเทศนานี้ว่า โยอัปปะทุตทัสสะนรัสสะทุสสติ สุทธัสสะโปสัสสะอนังคนัสสะตะเมวะพาลังปัจเจติปาปังสุขุโมระโช ปฏิวาตังวะขิตโต ดังนี้ ผู้ใดประทุษร้ายต่อนรชนผู้ไม่ประทุษร้าย ผู้บริสุทธิ์ ไม่มีกิเลส ดุจเนิน บาปย่อมกลับถึงผู้นั้นซึ่ง เป็นคนพาลนั้นเอง เหมือนธุลีอันละเอียด ที่เขาซัดทวนลมไป ฉะนั้น ดังนี้ นายพรานพบพระเถระเที่ยวบิณฑบาตว่าไว้ดังนี้ ได้ยินว่าเวลาเช้าวันหนึ่ง นายพรานนั้นถือธนู มีสุนัขห้อมล้อมออกไปป่า พบภิกษุ ถือบิณฑบาตเป็นวัตรรูปหนึ่งกำลังเที่ยวบิณฑบาตในระหว่างทาง โกรธแล้วแล้ว พลางคิดว่า เราพบคนกาลกันนี วันนี้วันนี้จักไม่ได้สิ่งอะไรอะไรเลย ดังนี้ จึงหลีกไป ฝ่ายพระเถระเที่ยวบิณฑบาตในหมู่บ้านทำภัตกิจเสร็จแล้วกลับไปสู่วิหารอีก ดังนี้ นายพรานให้สุนัขกัดพระเถระว่าไว้ดังนี้ ฝ่ายนายพรานนอกนี้เที่ยวไปในป่าไม่ได้อะไรอะไร เมื่อกลับมาก็พบพระเถระอีก จึงคิดว่าวันนี้เราพบคนกาลกิณีนี้แล้ว ไปป่าจึงไม่ได้อะไรอะไร บัดนี้เธอได้มาเผชิญหน้ากับเราอีก เราจักให้สุนัขทั้งหลายกัดพระรูปนั้นเสีย ดังนี้แล้วจึงให้สัญญาณปล่อยสุนัขไป พระเถระอ้อนวอนว่า อุบาสกท่านอย่าทำอย่างนั้น เขาร้องบอกว่า วันนี้ข้าพเจ้าไม่ได้อะไรอะไร เพราะประสบพบท่าน ท่านก็มาประสบพบข้าพเจ้าแม้อีกครั้ง ข้าพเจ้าจักให้สุนัขกัดท่าน ดังนี้แล้วจึงให้สุนัขกัด พระเถระรีบขึ้นต้นไม้ต้นหนึ่งโดยเร็ว นั่งอยู่ที่สูงชั่วบุรุษเท่านั้น สุนัขทั้งหลายพากันห้อมล้อมต้นไม้ไว้ดังนี้ นายพรานแทงเท้าพระเถระว่าไว้ดังนี้ นายโกกะไปแล้วร้องบอกว่า ท่านแม้ขึ้นต้นไม้ก็ไม่มีความพ้นไปได้ ดังนี้แล้วจึงแทงพื้นเท้าของพระเถระด้วยปลายลูกศร พระเถระได้แต่อ้อนวอนว่า ขอท่านอย่าทำเช่นนั้น ขอท่านอย่าทำเช่นนั้น นายโกกะนอกนี้ไม่คำนึงถึงคำอ้อนวอนของท่าน กลับแทงกระหน่ำใหญ่ ดังนี้ พระเถระเมื่อพื้นเท้าข้างหนึ่งถูกแทงอยู่ จึงยกเท้านั้นขึ้น หย่อนเท้าที่สองลง แม้เมื่อเท้าที่สองนั้นถูกแทงอยู่ จึงยกเท้านั้นขึ้นเสีย นายโกกะไม่คำนึงถึงคำอ้อนวอนของพระเถระ แทงพื้นเท้าทั้งสองแล้ว ด้วยอาการอย่างนี้ทีเดียว สรีระของพระเถระได้เป็นประดุจถูกรมด้วยคบเพลิง ท่านเสวยเวทนาไม่สามารถจะคุมสติไว้ได้ จีวรที่ท่านห่มแม้หลุดลุ่ยลง ก็กำหนดไม่ได้ จีวรนั้น เมื่อจะตกลงก็ตกคลุมร่างของนายโกกะ ตั้งแต่ศีรษะทีเดียวดังนี้ สุนัขลุมกัดนายพรานว่าไว้ดังนี้ เหล่าสุนัขตรูกันและกันเข้าไปในระหว่างจีวร ด้วยสำคัญว่าพระเถระตกลงมาดังนี้แล้วก็ลุมกัดกันกินกันคือกินเจ้าของของตน ทำให้เหลือแต่เพียงกระดูกสุนัขทั้งหลายออกจากระหว่างจีวรแล้วได้ยืนอยู่ณที่ภายนอกนั้นทีเดียว พระเถระจึงหักกิ่งไม้แห้งกิ่งหนึ่งขว้างสุนัขเหล่านั้น เหล่าสุนัขเห็นพระเถระแล้วรู้ว่าพวกเรากัดกินเจ้าของเองจึงหนีเข้าป่าไปดังนี้ พระเถระสงสัยในศีลและสมณภาพของตนว่าไว้ดังนี้ พระเถระเกิดความสงสัยขึ้นว่าบุรุษนั้นเข้าสู่ระหว่างจีวรของเราฉิบหายแล้วฉิบหายแล้ว ศีลของเราไม่ด่างพร้อยหรือหนอ ท่านลงจากต้นไม้แล้วไปสู่สำนักพระศาสดากราบทูลเรื่องราวตั้งแต่ต้นแล้ว ทูลถามว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอุบาสกนั้นอาศัยจีวรของข้าพระองค์ฉิบหายแล้วศีลของข้าพระองค์ไม่ด่างพร้อยและหรือ สมณภาพของข้าพระองค์ยังคงมีอยู่และหรือ ดังนี้ พระศาสดาทรงรับรองศีลและสมณภาพว่าไว้ดังนี้ พระศาสดาทรงสดับถ้อยคำของพระเถระนั้นแล้วทรงตรัสว่า ภิกษุศีลของเธอไม่ด่างพร้อยสมณภาพของเธอยังมีอยู่ เขาประทุษร้ายต่อเธอผู้ไม่ประทุษร้าย จึงถึงความพินาศ ทั้งมิใช่แต่ในบัดนี้อย่างเดียวเท่านั้น แม้ในอดีตกาลเขาก็ประทุษร้ายต่อผู้ไม่ประทุษร้าย ถึงความพินาศแล้วเหมือนกันดังนี้ แล้วเมื่อจะทรงประกาศเนื้อความนั้นทรงนำอดีตนิทานมาตรัส ดังนี้ บุพกรรมของนายพรานว่าไว้ดังนี้ ดังได้สดับมาในอดีตกาลหมอผู้หนึ่งเที่ยวไปถึงหมู่บ้านเพื่อต้องการประกอบเวชกรรม ไม่ได้กรรมอะไรอะไร อันความหิวรบกวนแล้ว ออกไปพบเด็กๆเป็นอันมาก กำลังเล่นอยู่ที่ประตูบ้าน จึงคิดว่าเราจักให้งูกัดเด็กเหล่านั้น แล้ว เราจะรักษาก็จักได้อาหารดังนี้แล้วจึงแสดงงูนอนชูศีรษะในโพรงไม้แห่งหนึ่งบอกว่าแน่ เจ้าเด็กผู้เจริญทั้งหลาย นั่นลูกนกสาลิกา พวกเจ้าจงจับมัน ทันใดนั้นเด็กน้อยคนหนึ่ง จับงูที่คออย่างมั่นดึงออกมา รู้ว่ามันเป็นงูจึงร้องขึ้น สลัดไปบนกระหม่อมของ หมอผู้ยืนอยู่ไม่ไกล งูรัดก้านคอของหมอกัดอย่างถนัดให้ถึงความสิ้นชีวิตในที่นั้นนั่นเอง นายโกกะพรานสุนัขนี้แม้ในการก่อนก็ประทุษร้ายต่อคนผู้ไม่ประทุษร้ายถึงความพินาศแล้วอย่างนั้นเหมือนกัน พระศาสดาครั้นทรงนำอดีตนิทานนี้มาแล้วจึงทรงสืบอนุสนธิแสดงธรรมจึงตรัสพระคาถานี้ว่า โย อัปปะทุตทัสสะนรัสสะทุสสติสุทธัสสะโปสัสสะอนังคนัสสะตะเมวะพาลังปัจเจติปาปังสุขุโมระโช ปฏิวาตังวะคิตโต ดังนี้ ผู้ใดประทุษร้ายต่อนรชนผู้ไม่ประทุษร้าย ผู้บริสุทธิ์ ไม่มีกิเลส ดุจเนิน บาปย่อมกลับถึงผู้นั้นซึ่ง เป็นคนพาลนั่นเอง เหมือนธุลีอันละเอียด ที่เขาซัดทวนลมไป ฉะนั้น ดังนี้ บทว่าอัปปัตทุทัสสะ คือผู้ไม่ประทุษร้ายต่อตนหรือต่อสรรพสัตว์ บทว่านรัสสะ ได้แก่สัตว์ บทว่า ทุสติแปลว่าผู้ประพฤติผิดบทว่า สุทธัสสะ คือผู้ไม่มีความผิดเลย บทว่าโปสัสสะ ก็เป็นชื่อของสัตว์นั่นเอง โดยอาการอื่น บทว่า อนังคนัสสะ คือผู้ไม่มีกิเลส บทว่า ปัจเจติ ปฏิเอติ แปลว่า ย่อมกลับถึง บทว่า ปฏิวาตัง คือธุลีที่ละเอียดอันบุรุษผู้หนึ่งซัดไป ด้วยความเป็นผู้ใคร่ประหารคนผู้ยืนอยู่ในที่เหนือลมย่อมกลับถึงบุรุษนั้นนั่นเอง คือตกลงที่เบื้องบนของผู้ซัดไปนั้นนั่นเอง ฉันใด บุคคลใดเมื่อให้การประหารด้วยฝ่ามือเป็นต้น ชื่อว่าย่อมประทุษร้ายบุรุษผู้ไม่ประทุษร้าย บาปนั้นเมื่อให้ผลในปัจจุบันนี้ หรือในอบายทั้งหลายมีนรกเป็นต้นในภพหน้า ชื่อว่าย่อมกลับถึงบุคคลนั้นนั่นแหละ ผู้เป็นพาลด้วยสามารถวิบากทุกข์ฉันนั้นเหมือนกัน ในเวลาจบเทศนา ภิกษุนั้นดำรงอยู่ในพระอรหันต์ พระธรรมเทศนาได้มีประโยชน์แก่บริษัทผู้ประชุมกันดังนี้แล เรื่องนายพรานสุนัขชื่อโกกะจบลงแต่เพียงเท่านี้